ครับผมและตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับ ความคลาสสิกนะครับผมตามแบบฉบับของอังกฤษเป๊ะๆเลยนะฮะนั่นก็คือเราอยู่กับ Triumph ซึ่งเป็นโซนของ Modern Classic นะครับผมตัวที่ผมนั่งอยู่นี้ก็เป็นตัว Bonneville นะครับ T หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับส่วนตัวน้องคันนั้นนะฮะก็จะเป็นคลาสสิกเหมือนกันเป็น Street Twin นะครับผมตัว เก้าร้อย ซีซี นะครับ สรีระการขับขี่ไซส์ขนาดไม่ต่างกันครับ ก็ทรงใกล้เคียงกันนะฮะขนาดใกล้เคียงกันต่างแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับสองตัวนี้เผื่อให้คุณผู้ชมได้เลือกกันนะเนาะก็มาดูเจ้าตัว T หนึ่งร้อยยี่สิบ กันก่อนนะครับ T หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยขนาดเครื่องยนต์นะครับสองสูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับแรงบิดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับเยอะมากหนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตรในรอบต่ำที่ สามพันห้าร้อย รอบนะครับผมก็จัดว่าแรง torque ก็เยอะอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของเบรกความความแตกต่างนะครับเบรกอันนี้จะเป็นเบรกหน้าดิสคู่นะครับผมเป็นเบรกดิสคู่เลยส่วน Street Twin นั้นเบรกหน้าเป็นดิสเดี่ยวนะครับผมสอง pot เนาะแล้วก็อีกอันนึงในส่วนของ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมอันนี้จะมีบอกรอบด้วยนะครับแล้วก็ มีปรับโหมดได้ด้วยปรับโหมดเป็นโหมด Road กับ Rain นะครับผม และอีกอันนึงอันนี้น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบออกทริปนะครับผมไปพวกทริปหน้าหนาวนี่นี่นั่นมี heat grip ครับมี heat grip ให้ ให้คนให้ผู้ขี่เนี่ยได้อุ่นมือเนาะเวลาขึ้นแบบไปที่อากาศหนาวๆขึ้นเขาขึ้นดอยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนที่เหลือเนี่ยความแตกต่างก็ไม่มีอะไรละเป็นความคลาสสิกนะครับผมก็โช้คคลาสสิกนะฮะโช้คหลังคู่เหมือนกันแตกต่างกับท่อนะฮะดีไซน์ท่อท่อนึกว่าจะออก modern หน่อยนะครับส่วนของส่วนของ T หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเป็นแนวคลาสสิกนะครับผม ก็ เสียง sound ไม่ขี้เหร่นะครับทั้งสองคันไม่ขี้เหร่เป็นท่อเดิมที่ ให้ความ รถคลาสสิกเลยอะตุบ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 แต่ก็ไม่ได้ดังจนหนวกหูนะครับเพราะว่าเขาก็จะมี sub sound ด้วยก็ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับก็ไฟหน้าก็ แอล อี ดี หลัง แอล อี ดี นะฮะ เอ บี เอส ทุกอย่างก็มีหมดในเรื่องของ traction control แล้วก็คันเร่งไฟฟ้านะครับผม ครับและ ในส่วนของพี่น้องนะฮะ ก็เช่นเดิมครับเหมือน Tiger นะฮะเพราะว่าเป็นรถยุโรปเนาะรถโซนยุโรปรถอังกฤษถึงมีระบายความร้อนแล้วก็ยังคงร้อนอยู่นะครับผมร้อนอยู่ Street Twin เนี่ยร้อนนิดหน่อย ส่วน T หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้อนเยอะหน่อย มีมีแค่นี้จริงๆครับ แต่เมื่อกี้ขับขี่มาสนุกนะ ให้แลกกันผมแลกนะ ถ้าขี่ออกต่างจังหวัดขี่อะไรอย่างเงี้ย T ร้อยยี่สิบ สนุกมากครับ เบรกหนึบมากนะฮะ แต่ส่วนของ Street Twin นี่อาจจะใช้ระยะเบรกหน่อยนึง เนาะก็ในเรื่องของความร้อน Street Twin เนี่ยขี่ในเมืองสะดวกครับ แต่ T ร้อยยี่สิบ อาจจะเหนื่อยเรื่องความร้อนสักหน่อยนึงเนาะก็ถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความร้อน ถือว่าโอเคนะครับผม ส่วนในเรื่องของสเปค ลึกๆลงไปนะครับ ก็ไปติดต่อได้เนาะทั้ง สอง รุ่นหรือรุ่นอื่นก็ได้นะครับ ไปติดต่อได้ที่ Triumph Motorcycles Thailand นะครับ วันนี้เราจะมา เขาเรียกว่าอะไรนะ Present Feeling แค่นั้นนะฮะ ก็ถ้าใครอยากสัมผัสก็ไปเจอตัวจริงนะฮะ ไปลองกันได้นะครับที่ Triumph Motorcycles Thailand นะครับสำหรับวันนี้ผม บี หนึ่ง และ
บีสอง
ครับผมจากรายการ Ride It with Two Bros สองพี่น้องร้องจะร่อน <laughs> นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปต่อไปเราจะรีวิวรุ่นไหนเปรียบเทียบอะไรยังไงนะครับ
จะร่อน
ติดตามชมได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่อยากจะให้เราแบบเข้าไปพูดคุยกับเรา อยากให้เราไปทำอะไร อยากเจอ present รุ่นไหน อยากให้เราสัมผัสคันไหนมาแล้วเล่าต่อกันฟังนะครับ ในเรื่องของ feeling บอกเราได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ride it with two bros นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ขอความกรุณาเนอะถ้ารักกันนะครับ ถ้ารักกันชอบกันอยากให้มีต่อไปก็เข้าไปกดไลค์นะครับไลค์เพจแล้วก็ subscribe กันเยอะๆนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไป ก็สำหรับวันนี้พวกผมทีมงาน Ride It with Two Bros ก็ต้องขอตัวไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ